ชวนคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวปางช้างกันสักหน่อยนึงค่ะ จะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนแห่งใหม่ในพื้นที่ของอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสค่ะ ปางช้างคลองบาตูนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนแห่งใหม่ในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสที่จะนำคุณผู้ชมค่ะไปสัมผัสถึงวิถีชีวิตของช้างอย่างใกล้ชิด พร้อมกับกิจกรรมที่หลากหลายมาแบบทั้งครอบครัวแล้วก็แบบนักท่องเที่ยวก็มาได้นะคะไฮไลท์สำคัญก็อยู่ที่การขี่ช้างให้อาหารแล้วก็เล่นกับช้างค่ะ อีกทั้งยังมีการชมการแสดงสุดน่ารักน่ารักจากช้างที่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากควานช้างผู้เชี่ยวชาญด้วย นอกจากนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมทางน้ำทั้งพายเรือแล้วก็ปั่นเรือถีบค่ะ และยังมีการให้ลิ้มลองอาหารพื้นเมืองรสชาติแบบดั้งเดิม ยังสามารถเลือกซื้อสินค้าชุมชนกลับไปฝากที่บ้านได้ด้วยทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมแล้วก็การสนับสนุนเศรษฐกิจของชุมชนด้วยค่ะ ขณะเดียวกันก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูงานให้กับสำหรับโรงเรียนและสถาบันการศึกษาให้กับเยาวชนได้เข้ามาสัมผัสเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของช้าง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้เข้ามาเพื่อเป็นการชมด้วยนะคะ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียเขาบอกว่าให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่นี่จะเปิดให้บริการในทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ ค่าบริการขี่ช้างสำหรับผู้ใหญ่ 200 บาทค่ะสำหรับเด็กนั้น 100 บาท และยังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจขององค์การบริหารส่วนตำบล ลุโบะบือซานะคะ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ที่อยากจะให้ทุกคนได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชายแดนใต้ ไปร่วมศึกษาวัฒนธรรมแบบสนุกสนาน แล้วก็คุ้นชินไปกับธรรมชาติอย่างครบครัน ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นประตูทางเข้าของปางช้างเนี่ยนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ที่จะเป็นจุดเช็คอิน ถ้าใครไปแล้วก็ต้องไปเช็คอินกับประตูทางเข้าด้วยนะคะ